คราวนี้ คราวนี้คราวนี้แอปพลิเคชัน ไอ้เควิน you you grab เอ่อ chip neck พออยู่นอกแขนเสร็จปุ๊บก็ก้าว แล้วก็ เหมือนเดิมเลยเอาลองทำ
So you grab it first, I will show you.
ถอยเท้าขวา ถอยเท้าขวาแล้วมือมือสองข้าง เอ้ยถอยเท้าขวาดิ ไม่ไม่ใช่ถอยถอยข้างเดียวกันที่ผมทำ จะได้จะได้จะได้
อ๋อขวา
ถอยเท้าขวา แล้วก็มือสองข้างจิ๊บ มือสองข้างจิ๊บมาทางนี้กวาดออกมา กวาดออกมานอกนอกมือขวาของของเควินแม่ยกมือขึ้นอย่างนี้ ยกมือขึ้นขึ้นแบบไอ้ ยก โอเค นั่นแหละสวยมาก ไม่ใช่ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บยกยกแขน ยกแขนไป สมมติว่าจิ๊บ ย้ายเท้าขวาใช่ป่ะ ย้ายเท้าขวาไปข้างหลังจิ๊บเอามือสองข้างเนี่ยแทงแทงออกไปด้านทางขวา แทงออกไปทางขวา นี่นะดูดูนะ ถอย แล้วก็แทงนี่ไปแล้วคราวนี้คราวนี้เราหันตัวคืน พอตอนพอตอนเราหันตัวคืนเราก็ก้าวขาก้าวขาขวาไปแล้วก็ยกซ้ายแล้วก็เหยียบ จิ๊บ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 ลองปิดม่านปิดม่านข้างหลังที่ผมอัดวิดีโอไว้ แล้วก็ แสงมันแสงมัน เออ
ดีขึ้นไหมคะ
ดีดีดี เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมอัดไว้แล้วผมจะเอาลงใน ใน YouTube ว่าเราสอนออนไลน์ยังไง <laughs> เรียกว่าแม่โดนทำร้าย
งั้นเดี๋ยวลองใหม่นะคะครู
ได้ครับได้ ข้าง อ้าว
อ๋อแค่เป็น
ขึ้นปุ๊บเราจะเอาสะโพกหันมาทางนี้ แล้วก็ถีบเนี่ยหันอย่างนี้แล้วก็ถีบตอนเนี้ย ตอนนี้จิ๊บมองหน้าเควินอยู่
But teacher can give you for block.
เควินอยู่ค่ะคราวนี้ the the blade will will go this way. You swing back you swing back your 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 sword to cut, swing back to cut.